ตอนนี้ก็จะเดินไปในสวนป่านะคะ ชมหญ้า Where we walk we walk straight on Go first Robert เนื้อที่บ้านเขาก็จะใหญ่อยู่ อันนี้สวนนี้ก็คือเขาจะเป็นสวนธรรมชาติ เพราะว่าที่ดินเขาจะฟ้างมากนะ ดูดอกหญ้าธรรมชาติเนี่ย โรเบิร์ต this one lovely นะเนี่ย
Buttercups.
What name นะ
Buttercups. Wildflower.
อืม เป็นต้นหญ้าธรรมชาติ สีสันลุงโลนี่สดใสดีจริงๆ
Bees.
แล้วเขาเลี้ยงผึ้งด้วยนะคะ
Beehives.
อืม เลี้ยงผึ้งด้วย We ต้อง walk around in that way.
Oh, look, bees. I think they live longer with bees.
อ๋อเขามี ส่วนเขาก็มีน้ำ มีคลองน้ำด้วย เดี๋ยวไปดูห่านดูเป็ด วันนี้อากาศมันร้อน เดินเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปเดินดูใน ในบ้านเขา เขากั้นเชือกไว้ไงไม่ให้เราเดินเราออกนอกเชือกค่ะ We not need to walk long way นะเนี่ย
We, we
We we we walk to that way to look in the
follow. Yeah, we follow the path.
trees, yeah,
We follow where we're meant to go.
because they have this way. Oh, the lock this one.
No, we follow the path.
เขาทำเส้นให้ walk รอบไม่ให้เราออกนอกเส้นทาง
Difficult.
Oh, it was your arch enemy.
โรเบิร์ต we can walk cannot this side.
No,
โอ้
no.
เดี๋ยวดูเป็ดกัน
It's a one way, there is a simple path.
อืมอืม โอเคโอเค
It's not difficult, you just follow the path.
โอเคโอเคไปก็ sorry.
It's all right. You'll be in your footage.
<laughs> ให้เดินอ้อมไกลไง ป้าไม่อยากไปเดินอ้อมไกล ก็ให้เดินไปนู่นนู่นมันแดดเยอะ เพราะว่าตอนนี้ หน้าป้ามัน sensitive กับแสงแดด เพราะว่าเป็นโรคไอ้นี่โรคลูปัสโรคผิวหนัง แพ้ภูมิตัวเอง โดนแดดหน่อยมันจะไหม้มันจะดำดำไปหมดเหลือลูกตาแล้ว แต่เราก็คิดไปทางที่ดีๆก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะหน้ามีปัญหาก็ดีกับเราเดินไม่ได้อะคิดไปทางที่ดีจะได้มีความสุขกับชีวิตพอพอแก่เข้ามาแล้วมันก็จะอายุมากเข้าโรคนู้นโรคนี้เข้ามาในร่างกาย ต้องอยู่กับมันให้ได้ไงต้องยอมรับมันนะคะโอ้โห what what's duck or geese
Those are geese, Canada geese.
geese ห่านออกลูกนะบ้านโบราณบ้านเก่าของคนรวยโบราณเนี่ยเขาจะไม่ได้มีแค่บ้านแต่ที่เขาจะมีเป็นร้อยๆพันๆไร่บ้านส่วนตัวเขามีแล้วเขาจะมีที่ว่างที่เขาฟางมากเลยหลายชั้นหลายขั้นตอนอ่าเดี๋ยวแพะแกะกำลังลูกอ่อน นอนในร่ม สบายเลยนะ
They need shearing.
แล้วสบายชีพไหม
Yeah, they need shearing, they need their coats taking off for the year.
The baby อ่า lovely นะปีนี้เขาไม่ค่อยได้tidy up ไม่ได้ไม่ได้ค่อยดูแลสวนมากเพราะปีนี้เป็นโควิดนี่ธรรมดาแล้วเขาก็จะเคลียร์บ้าง ปีนี้แสงงบประมาณไม่มีบ้านหลังนี้เพราะช่วงโควิดนี่จะเพิ่งเปิดให้คนนักท่องเที่ยวเข้าชม เพราะเขาก็รายได้เขาก็จะได้กับนักท่องเที่ยวเนี่ย เข้าชมสวนชมบ้านแล้วก็ มันเป็นของกึ่งรัฐบาล National Trust นี่ mean เอ่อเอ่อ government and เอ่อ
It's, it's not government, but it's,
private
yeah, private, but belongs to the people.
half half อ่ะ
Belongs to everyone.
อ๋อ
Well, all members, people in,
member same วัด
yeah, yes.
คนไหนซื้อ ตั๋ว member
We get to vote if we want.
if we want keep
If we want things on here, we, we
อ่า
get to vote.
อ่าเพราะป้าก็เป็น member เขาอยู่เขาซื้อตั๋วไว้ตลอดชีวิต Long time ago we buy you buy jacket how much you buy for all right?
I can't remember. It was about five hundred, six hundred pounds. Now it's two thousand five hundred.
อืม ซื้อไปหลายปีแล้วประมาณห้าหกร้อยปอนด์ตลอดชีพนะไม่ใช่ว่าค่ะ แต่ตอนนี้มันประมาณถ้าซื้อตลอดชีพก็สองพันกว่าปอนด์ one person นะ
For, for the two of us together.
For two two thousand นะ
Yeah, yeah, two, two, two thousand five hundred to two people.
now
one thousand eight hundred, I think, for one person.
อืม
But it costs you thirty pounds, one person, thirty pounds to go inside
อืม เออนู่นบ้านเดี๋ยวเดินอ้อมไปนะไปบ้านหลังนั้นนะ
each place.
บ้านหลังประมาณปานกลางนะ ไม่ได้ใหญ่มากนะ เพราะบางหลังที่ป้าไปนี่ อันนี้ maybe twenty room or
I don't know how many rooms.
I think
Yes.
some
The biggish house.
some something twenty room I think not hundred room same that how we go before
Oh, no, no, it's not big house, it's biggish house.
อืม A lot of poo poo นี่
Yes, from geese and uh, from geese and sheep, mostly geese here.
อืม อืม
This one.
เดี๋ยว stop ก่อนอันนี้ก็เดินอ้อมเข้ามาก็จะเข้าตรงหลังบ้านเขาพอเข้าตรงประตูนี้ก็คงจะได้เข้าไปดูทางในนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูในในทางในบ้านก็จะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ท่านใครติดตามคลิปนี้อยากดูภายในก็ดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าภายในบ้านหลังนี้ จะสวยแค่ไหน You say name house again?
This one, Packwood House.
Packwood House in ที่เบอร์มิงแฮม Packwood House ที่เบอร์มิงแฮมนะคะ
Near Birmingham, next.
Near เบอร์มิงแฮมนะคะอ่า
Yeah.
อายุ
Uh, this one.
อายุก็ห้าร้อยปีนะคะ หลังนี้
Water lilies.
เนี่ยหงส์เนี่ยประเทศอังกฤษหงส์เนี่ย เป็นของพระราชินีอลิซาเบธนะคะ ใครทำร้ายไม่ได้นะคะ หงส์ประเทศอังกฤษ หงส์ประเทศอังกฤษของอลิซาเบธ ถ้าใครไม่รู้ก็ เนี่ยเราเนี่ยค่ะที่ป้าบอก เป็นของอลิซาเบธ บ้านนี้ก็ Packwood House อายุห้าร้อยปีนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปทางในบ้าน
Are the yellow irises along the,
ป้าจะถ่ายดูให้อีก ครั้ง เนื้อที่บ้านหลังนี้ ก็คือ
see those yellow irises along
ที่พาเดิน นั้นเนื้อที่เขาก็จะหลายร้อยไร่
the little stream?
ส่วนมากบ้านขุนน้ำขุนนางโบราณเนี่ยก็จะมีที่ทางเยอะ เขาก็จะมีฟาร์มมีเลี้ยงเก็ดเลี้ยงแพะเลี้ยงฟางเลี้ยงเก้ง
Um, you see, um, you see those yellow flowers, iris.
ไอริสโอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ที่เข้าไปดูข้างใน